My weakness comes and goes.
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
เล่นตัวไหนดีวะเนี่ย คือ ผมเอา Zephys เดือนอะ คือไม่ได้ทำคลิป Zephys มานานละจัดไป ครับเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนเล่น Zephys สีไผ่นั่นเองนะครับก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้มันตัวตก meta ไปแล้วนะ <laughs> คือแบบเป็นตัวตก meta ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับผม นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นนั่นเองนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะก็โอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง passive ติดตัวก่อนหรือว่า skill ติดตัวนั่นเองนะครับทุก 3% เนี่ยนะครับของพลังชีวิตสูงสุดที่หายไปนะครับ จะลดความเสียหายลง 1% นะครับก็พูดง่ายๆเลยถ้าจะพูดให้เข้าใจเลยก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนั่นเองนะครับ สำหรับ Zephys นี่จะเป็น passive skill ติดตัวของ Zephys นะครับผม เคลัสช็อตตะกี้ก็สามารถฟาร์มได้2กองนะด้วยการอัพเป็น skill 2นำนะครับในเลเวลแรกมันจะฟาร์ม object ได้2ตัวนะครับ skill 1นะครับจะเป็นการพุ่งไปทิศทางที่เรากำหนดนะครับแล้วก็พอมันพุ่งผ่านไปเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะครับแล้วก็พอจิ้มอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม นะ แล้วก็พร้อมกับลดความเร็วศัตรูลง 40% เป็นเวลา 2 วิด้วยนะครับสำหรับ skill 1ที่พุ่งไปแล้วก็จิ้มนะครับผม นะครับ ตอนนี้ มีคนหิว 2021 เรียบร้อยเฮ้ยได้นะเนี่ย อันนี้ได้อันนี้ได้ <laughs> ปึ๊บโอเค คือฟิกไปนู่นล่ะนี่ไงล่ะเจอฟิกตามไปดิ อะไรมาโอเคครับก็สำหรับ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบแทงแทงแทงรัวๆนะครับแล้วก็โดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายกายภาพ 91 นะครับผม นะครับนึงผมขอเปิดไมค์นะ
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยพูดมากว่ะ
พูดมากกว่า <laughs> อันนี้คือ
มากูรอด
เห็นชื่อคิกซี่ไง ชื่อนั่นนะคะก็เลยเปิดไมค์ดูละกันเผื่อเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย
เจอเอาบอกกันไหน
<laughs> พักไปแป๊บหนึ่งนะครับ โหเอฟเฟกต์อย่างสวยครับต้องทำแล้วครับผมคือแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bright นะครับคือจะเป็นแอปแบบเอาไว้ตัดต่อวิดีโอสวยๆเลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์อะไรพร้อมหมดเลยนะคือสำหรับมือใหม่ที่ตัดต่อไม่เป็นไม่มีทักษะในการตัดต่อหรือว่าใช้เวลาในการตัดต่อโปรแกรมอื่นนานจัดๆเลยแต่ว่าถ้าไม่ใช้โปรแกรมเนี่ยไม่ถึง10วิครับหรือว่า10วิเป็นประมาณนั้นนะครับผมแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคือตัดต่อเสร็จใส่เอฟเฟกต์ครบหมดเลยนะครับผมคือเราก็สามารถที่จะนำรูปพวกเขาเนี่ยนะครับมาใส่ในโปรแกรมนี้เอฟเฟกต์ที่ตัดต่อให้แป๊บเดียวไม่ถึง10วิเลยนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาใช้กันเลยดีกว่านะครับผมคือแอป Bright เนี่ยนะครับเป็นแอปตัดต่อใช้เวลาประมาณ10วิก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยองค์ประกอบครบเอฟเฟกต์ครบเพลงครบให้หมดเลยนะครับผมนะดูครับคือนี่คือเอฟเฟกต์หลักๆยอดนิยมนะครับสำหรับโปรแกรมเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมว่าดีมากๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับตัดต่อแป๊บเดียวเสร็จเลยนี่คือเอฟเฟกต์รวมๆนะคือยอดนิยมเนี่ยคือเยอะจะจัดเลยนะครับก็ลองมาเล่นกันดูโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองสอนทำคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะคือเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะมีคือแอปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอฟเฟกต์ได้หลากหลายให้เราเลือกเล่นมากๆเลยนะครับอย่างเช่นเป็นแบบนี้นะครับก็นี่เลยนะครับเรียกรูปมาเลยอันนี้เป็นรูปของพี่นุ่นนะครับใส่รูปพี่นุ่นไปก็ได้นะ เห็นไหม เยอะแยะเลยครับผมหรือจะเป็นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง เห็นไหมสวยอะแบบชิวๆเลยครับนะโอเคนะผมจะเอาคลิปนี้นะครับก็เราสามารถที่จะกดไปตรงที่ว่าทำวิดีโอนะครับ นี่ครับมันจะให้เราเลือกรูป8รูปนะครับหรือว่าน้อยกว่า8รูปก็ได้แต่ห้ามเลย8รูปนะครับรูปไอเทมเข้าไปด้วยแล้วกันนะ โอเคนี่นะครับ เห็นไหม คือ ดีจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการตัดต่อตามที่ผมบอกเลยว่าตัดต่อไม่ถึง10วิเสร็จเลยถ้าเอาจริงๆถ้าผมไม่สอนเนี่ยนะครับคือแบบเลือกวิดีโอปุ๊บเอารูปลงแล้วก็บันทึกครับนี่นะครับเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับผมใครที่เล่นแบบชาว TikTok หรือว่าอยากลง Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยนะครับผมเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จเนี่ยลงไปไหนนะครับนี่ครับพร้อมทุกอย่างกดถัดไปนี่ครับคือเพลงอะไรไม่ต้องใส่แล้วนะครับผมโพสต์ลงโซเชียลเลยนะครับคือไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วนะครับผมชิลจัดเลยคือแอปเนี่ยเป็นแอปใหม่ครับผมมาแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลอง search ไปดูใน Google Play แล้วกันนะครับผมหรือ Play Store นั่นเองนะ VIBE นะครับที่นิยมมากๆเลยนะครับนี่ครับจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่าง description ด้วยนะครับหรือว่าใครจะมา search ใน Google Play ก็ได้นะครับผมแอปนี้เป็นแอปมาใหม่ที่มาแรงมากๆเลยนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า เฮ้ยสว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 ย คือตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเลย
เป็นลิลลี่วะ
โอ้ยนี่ก็แข็งจังเลย ไหนอะ ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงอะผมปิดละกันนะ <laughs> ขอปิดแล้วกันนะ ขอเน้นๆ เดี๋ยว โอเคครับพูดถึงอธิบาย skill 2ต่อนะครับก็ skill 2เนี่ยนะครับเมื่อแทงไปเนี่ยนะครับโดนเป้าหมายจะฟื้นฟูพลังชีวิต35นะครับผมนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพิ่มตามเลเวลด้วยนะครับ ก็35เวล2ของ skill 2ก็จะเป็น39เวล3จะเป็น43เวล4จะเป็น47เวล5จะเป็น51แล้วก็เวล6เนี่ยจะเป็น55นะครับผมเพิ่มทีละ55จู้ๆขึ้นนะครับ เขียนนะแล้วก็เพิ่มตามพวก item ที่เราออกด้วยนะครับผมยิ่ง item แบบกายภาพเยอะๆทำ damage แรงๆก็จะยิ่งดูดแรงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะส่วน ultimate นะครับก็จะกระโดดไปครับกระโดดเฉยเลย <laughs> อันนี้แท็กกลางกันนะครับก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพ37นะครับผม370โอ้ใจเย็นใจเย็น ให้อธิบายก่อนสิ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะเพิ่มตามเลเวลนะครับเลเวลแรกของ ulti เนี่ยจะเป็น370แล้วก็เลเวล2จะเป็น460เลเวล3ก็จะเป็น550นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมกับ item ที่ออกด้วยนะยิ่งออกเป็นพวก item กายภาพเยอะหรือว่าเป็นพวกเจาะเกราะ Broken Philip Tooth เนี่ยนะครับก็จะยิ่งเพิ่มพลังโจมตีของ ultimate เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มีคนหิวมากแบบหิวมากๆก็เจ้ย เขาหิวจริงนะเนี่ยอันนี้เขาหิวจริงนะ <laughs> เดี๋ยว คิกซี่มาคิกซี่เห็นใช่ไหมใน minimap นั่นแหละมีคนหิวโอเคเอ้ยโดนนะ ถ้ามันไม่เด้งอะครับ เนี่ย assist มีผมอยู่ <laughs> อะไรกันเนี่ย มันไม่เด้งเหรอ ได้โอเค ตายซะ โอเคครับอันนี้ carry เขาสลับเลนกันแล้วนะครับแล้วก็สีไผ่หรือว่าเซฟิตเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องการ mana เยอะมากๆนะครับเป็นฮีโร่ assassin ที่ใช้ mana ค่อนข้างเปลืองจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไปเล่น offlane เนี่ยก็จะลำบากหน่อย แต่จริงๆมันไม่เหมาะกับสาย offlane อยู่แล้วนะครับ โอเค สวย คือ อันนี้ผมได้อธิบาย skill ultimate เสร็จไปยังวะ skill ultimate นะครับเดี๋ยวพูดต่อแล้วกันนะก็จำได้ว่ามันสร้างความเสียหายเฮ้ย ไม่เอาจำได้ว่ามันสร้างความเสียหายใช่ไหมที่พูดถึงนะครับแล้วก็มันจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นเป็นเวลา1วินะครับผมติดคำสาปนั่นเองนะครับก็จะเป็นคำสาปที่จะเป็นเขาเรียกว่ายังไงแบบถ้าเราใช้ skill ซ้ำอีกทีหนึ่งอะครับจะเป็นการกด ulti ปุ๊บ ตะกี้ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ตะกี้จะไปกดยกเลิก skill ultimate นะจะลากขึ้นไปให้มันเป็นกากบาทออกอะ <laughs> ไม่โดนกากบาทเฉยเลยอันนี้ขำ <laughs> นะก็คือถ้าเรากด ulti ปุ๊บเราจะใช้ skill 1หรือว่า skill 2ก็แล้วแต่เฮ้ย ดูดเลือดกลับสิครับ โดน shutdown เลย อ่ะพูดต่อหุ้ยดูดสวยถ้าเราใช้ ultimate ปุ๊บตามไปด้วย skill 1หรือ skill 2เนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหายเวทขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับก็ค่าของสีไผ่ Zephys ก็จะประมาณนี้นะครับในการ ใช้ skill combo นะครับแล้วก็ combo ที่จะแนะนำเลย Zephys มีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับก็คือ skill 1พุ่งไป ulti ตามไปด้วย skill 2นะครับ หรือจะเป็นการ ulti skill 2แล้วก็ตามพุ่งไปอีกทิศ ตามพุ่งครับด้วยการกด skill 1พุ่ง ulti skill 2พุ่งตามหรือจะเป็นการพุ่ง skill 1 ulti skill 2นะครับจะเป็น combo แค่นี้เองนะครับสำหรับ Zephys จะไม่มี combo เยอะเหมือนพวกฮีโร่ที่ มีพวก skill เยอะๆนะครับ มันก็พอๆกับด้วงอะสำหรับตัวนี้ skill 1ตามไปด้วย ulti นะครับแล้วก็ skill 2พอๆกันเลยนะครับเหมือนกับด้วงเลยนะ แต่ว่าตัวที่มันไม่ได้ติด meta เหมือนกับด้วงไงหรือว่ามันไม่ใช่ฮีโร่ที่เก่ง เก่งทุก meta เก่งทุก patch เหมือนด้วงไงตอนนี้นะ แต่ก่อนนี้มันไม่ได้โดน nerf ระยะของ ultimate ครับมันจะเก่งสวยฟอเรน ไอ้เนี่ย <laughs> มันล้างสถานะเหรอวะ <laughs> ฆ่ามัน ผม ulti โดนเนี่ยแต่มันไม่กระโดด บ้าเอ้ยไปไหนไปไหนจะไปไหน ใช่ครับสำหรับเซต item นี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเซต item ที่ เก่ามากๆครับ แต่ว่ามันยังเล่นได้ปกติแล้วก็เซตนี้จะแนะนำเล่นเฉพาะต้องดูทีมตรงข้ามด้วยนะครับถ้าทีมเขาเนี่ยมีตัวบางเยอะไม่จำเป็นต้องออกเป็นตัวนี้ไม่ต้องเป็นต้องออกขวานนะครับขวานฟาร์มออกเป็นโซลิเวอร์ฟาร์มไปเลยนะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยคือผมเอามาล้วงไอเทลนะครับเอามาล้วงเทลแล้วก็เตี๋ยวเซียนด้วยนะครับแล้วก็มากันบัตเตอร์ไฟด้วยนะครับเพราะว่ากลัวมันไหลนั่นเองนะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวเปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การเดินเกมคร่าวๆเลยนะของ Zephys เนี่ยผมได้เริ่มจาก buff ฟ้าใช่ไหมล่ะอันนี้ต้องขอย้อนกลับไปตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะ buff ฟ้า tag กลาง buff แดง tag กลางมังกรเล็ก tag กลางก็ได้นะครับหรือว่าไม่ tag ก็ได้นะอันเนี้ย เดี๋ยวเหิมเกินไปแล้ว เอ้ยมี flicker เหรอ ก็ tag กลางนี่จะเป็น tag อย่าไป tag บ่อยเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้เลนกลางเนี่ยค่อนข้างจะเกิดยากนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะ tag กลางให้ tag กลางแค่2ชุดพอในช่วงเลเวลแรกนะครับแล้วทีนี้ไปทำเลน off หรือว่าเลน carry ก็เลือก tag เลนนั้นไปเลยนะครับ นะสมมติเรา tag กลางไป2ชุดแล้วใช่ไหม ตายซะนะเอาคือดึงไปเฉยเลย เรา tag กลางเลนกลางไป2ชุดก็คือเลเวลแรกฟาร์มเสร็จไป2ชุดปุ๊บเนี่ยเราไปเดินเกมเลยครับเดิน gank เลยว่าจะเดินทำเลน off หรือว่าเลน carry นะครับแต่ถ้าแนะนำให้เลยเนี่ยก็จะเป็นเลน carry นะครับ แต่ถ้าคิดว่าเลน carry เนี่ยเรากดยับแบบเราชนะขาดไปแล้วเนี่ยหรือว่า เลน carry เราได้เปรียบอยู่เนี่ยและเลน off เราเสียเปรียบมากๆอยู่เนี่ย แนะนำให้ไปทำเลน off ก่อนนะครับเพราะว่าเลน off เนี่ยเราเสียเปรียบมากๆแล้วมันจะทำให้เลน off ไปเกิดและเลน off เนี่ยนะครับเป็นตัวสำคัญในช่วง late game ที่จะทำ damage ได้หนักมากๆนะครับ เป็นตัวสำคัญจริงๆนะเลน off อ่ะคือมันเป็นตัวที่ล้วงแทน assassin ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นม้าเนี่ยถ้ามันกดไอ้ฟลอเรนติโนเราอันนี้สมมุตินะถ้าม้ามันกดฟลอเรนติโนเราแล้วเนี่ยนะครับถ้า late game แล้วมันเกิดเลยก็คือ offlane เนี่ยเกิดคือเกิดนะครับ เกิดคือเกิดคือน่ากลัวชิบหายไววอดแล้วนะครับสำหรับ offlane นะ คือมันวิ่งขี่ม้าฮีกบกบฮีกบกบมาฆ่า carry เราแบบสบายเลยนะ แล้ว damage แม่งพุ่งมา ปาดแพทย์ตายนะครับ ถ้าเลน off เกิดคือเกิดนะครับ ไม่เหมือนป่านะ <laughs> ป่านี่คือมันเกิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว jungle มันเป็นตัวเก็บ object ป่าเป็นตัว tag lane ทุกเลนอยู่แล้วนะครับอันนี้โอกาสเกิดมันสูงกว่าฮีโร่ตัวอื่นอยู่แล้วนอกจากซะว่า <laughs> จะแจกจริงๆอะครับนะ จะแบบเล่นเล่นแบบไม่ได้จริงๆอะแต่ว่าโอกาสแบบนั้นมันน้อยมากๆเลยนะสำหรับป่าที่จะไม่เกิดอะ อันนี้จะเอา dark กันนะครับ เนี่ยจะเอา dark ก็ไม่เปิดเลยนะ ลมไปยืนคุมโซนซะชิวเลย <laughs> ของเราเป็น Zephys ที่ damage ไม่สุดนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ฮีโร่ตัวนี้ damage ไม่สุดนะครับ อุ้ย เขาเลือดมันร้อนปะเนี่ย ถึงเกมจะตามแค่ไหนโอ้เทลเทลฟีถึงเกมจะตามแค่ไหนนะครับเขาก็เปิด <laughs> รอ skill เรา cooldown เร็วอยู่แล้วนะครับ ทาง ulti แล้วก็ skill 1แล้วก็ skill 2ด้วยนะครับ cooldown เร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราใช้ผิดพลาดไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับแป๊บเดียว cooldown เสร็จ อันนี้ต้องออกทอยมาก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเซียนมันแช่แข็งแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็กัน damage เทลด้วยนะครับเทลมี damage เวทสวย เทลมันมีคีเวทนะครับผมตัวอันตรายเลยเกือบลืมปล่อยมังกรไม่ล่า คาตาบน สวย เนี่ยเอาตัวนึงเนี่ย แล้วก็การใช้ skill ulti นะครับพยายาม เลื่อนล็อกเอานะครับเลื่อนเล็งเอานะอย่าไปกด ulti แบบไม่เล็งนะเพราะว่าโอกาสที่จะไม่โดนก็สูงกว่าโอกาสเล็งนะครับแบบว่าเราเล็ง ulti ในการลาก ulti เข้าใจใช่ไหม เอ้ยหยอกเล่น <laughs> เห็น ulti มัน cooldown เร็วไง โอเคนะครับก็ตัวนี้จะเป็นถ้า assist เยอะเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ damage ไม่สุดอยู่แล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะเอา Dark ได้คนเดียวเอาได้แหละแต่ว่ามันใช้เวลานานมากๆนะครับ มันเป็น assassin ที่ใช้เวลาเอา Dark นานเกือบที่สุดหรือว่าที่สุดเลยก็ได้นะนะครับหรือผม พลาดลืมตัวไหนหรือเปล่านะครับตัวที่มันฟาร์มช้าๆนะ แต่ว่าเรื่องการล้วงสบายเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันล้วงสบายอยู่แล้ว แข็งเก่งจริงๆเทลน้อยขอสักคิวหนึ่งได้ไหม จะ10 คิวแล้วอะ เอ้ยแย้มลง <laughs> มาถ้าติดซีซีไปก็กด skill ไม่ได้นะครับโดนยกไปก่อนช็อตนั้นก็โดนลุมสกรรมเลย ก็โอเคครับสำหรับ การเล่นคร่าวๆของ Zephys ประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับผมเจอกัน3 เกมแรกแล้วเว้ย